ดวงลัคนาธนูเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะลัคนาธนูดาวประจำตัวเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสเป็นมหาอุดในภพมรณะนะ ครอบครัว ตัวเองเนี่ยอาจจะได้ไปต่างประเทศนะฮะระวังคนในครอบครัวเจ็บป่วยไม่สบายนะหรือได้ห่างไกลกัน แต่ว่ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศค่อนข้างที่จะสูงเลยนะธนูเนี่ยดาวพฤหัสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพาไปหรือไปกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะดาวพฤหัสมันแต่มันตกภพ แต่มันตกภพมรณะไงเธอ นะ แล้วเดี๋ยวไปดูดาวต่อไป ดาวธนูลัคนาธนูนะฮะ ดาวการเงินเป็นดาวเสาร์ช่วงนี้ดาวการเงินเป็นดาวเสาร์เนี่ยอยู่กับสหัชชะเพื่อนฝูงสังคม connection ออกไปพบปะเพื่อนฝูงสังคม connection เจอ เพื่อ งานเลี้ยงฉลองงานติดต่อธุรกิจใดๆเนี่ยจะดีเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในตัวเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าลุ่มหลงมัวเมาทายราหูราหูเป็นเกษตรอ่ะค่อนข้างที่จะพาเราไปสังสรรค์ปาร์ตี้หรือไปเทาๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยหรือเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเงี้ยช่วงนี้จะสนับสนุนเรื่องการเงินได้ดีนะเจ็ดแปดคู่การเงินเนี่ยจะเข้ามาดีนะฮะ เรื่องบ้านเรื่องรถหรือครอบครัวจะจบสิ่งเก่าได้สิ่งใหม่อะไรเงี้ยฮะ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้ดาวเกตนะดาวเกตเข้าพบ เข้าพบปุตตะนะกระตุ้นเรื่องบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยซื้อของใหม่ๆก็ตรวจตาให้ดีดูให้ดีนะฮะแต่ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาซื้อของใหม่ๆได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆอะไรเงี้ยได้นะ ดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ตอนแรกมันอยู่ที่ กัมมะใช่ไหมอยู่ที่การงานช่วงก่อนแรกเนี่ยดาวศุกร์การงานค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็แต่ก็ยังมีโชคนะยังผ่านไปได้ดีหลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์ย้ายนะดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล <coughs> ศุกร์จะย้ายเข้าราศีตุลนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเดี๋ยวขออนุญาตเช็ครอบหนึ่ง ดาวศุกร์เกี่ยวกับความบันเทิงนะ ความสุขความเจริญ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุล นะต้องดูปี หกแปด ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุล ศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลสี่พฤศจิกายนงั้นแสดงว่าตั้งแต่สี่พฤศจิกายนเนี่ยนะจะมีโชคลาภนะหลังจากสี่พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะมีโชคลาภเข้ามานะฮะแล้วก็โชคลาภเนี่ยเข้ามาก็ มันก็อาจจะเป็นอริมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่ดาวศุกร์อ่ะมันให้ผลดีนะฮะได้ความสุขความเจริญความสวยความงาม นะ ได้โชคลาภได้ของขวัญได้อะไรดีๆดาวพุธเนี่ยดาวพุธเนี่ย นะดาวพุธจะย้ายกลับเข้ามาที่ราศีตุลตอนสามสิบเอ็ดตุลาใช่ไหมแล้วจะย้ายโอ้โหอยู่ยาวเลยกว่าพุธจะย้ายอีกรอบหนึ่งก็เจ็ดธันวาเพราะฉะนั้นพุธอยู่ที่ราศีตุลแสดงว่าจะมีโชคลาภนะฮะ จะมีโชคลาภเกี่ยวกับอะไรพุธเนี่ยมาจากเรือน คู่ครองจะมีโชคลาภเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาการทำธุรกิจขายของใดๆการพบปะผู้คนยังไงช่วงนี้เจอ connection จะดีการงานจะดีจะมีโชคแสดงว่าทาราศีธนูเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีโชคเรื่องการงานการทำงานอะไรเงี้ยจะเฮงจะปังจะดีมากนะฮะ การงานดีนะ แต่ก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยปกตินะฮะดาวอังคารเดินวินาศระวังความเสียหายระวังอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นะระวังความใจร้อนระวังความไม่รอบคอบนะจะนำความเสียหายมาให้ระวังบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า อ่าคนที่ คนที่เป็นลูกน้องอะไรเงี้ยจะนำปัญหามาให้นะฮะปัญหาเนี่ยยังไม่เห็นยังไม่เจอนะเดี๋ยวเราจะตรวจพบเองนะฮะ ตะลุรักตกมรณะจริงๆไปเที่ยวต่างประเทศนะตัวเองก็ระวังการป่วยด้วยบางทีตัวเองเข้มแข็งก็จริงแต่บางทีก็ต้องระวังระมัดระวังการป่วยพบหมอบ้างนะ หรือไปเที่ยวต่างประเทศเลยจบใครมีเงินไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะฮะ <coughs> ดาวการเงินดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยมันก็ยังดีการเงินมันมาจากเพื่อนฝูงสังคม สหัชชะ ดาวอาทิตย์เนี่ย จะตกวินาศระวังผู้ชายนำปัญหามาให้ผู้ชายจะปิดบังซ่อนเร้นปัญหาดาวอาทิตย์เนี่ยมันจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศน่ะวันที่สิบแปด พฤศจิกายนก็ระวังปัญหาเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะ จะนำปัญหามาให้หรือปัญหาที่เรามองไม่เห็นนะจริงๆเราก็จะไปขุดเจอปัญหามา ถือว่าด้วยรวมมีโชคลาภดีนะการเงินก็ยังดี connection ดีการสื่อสารการติดต่อการเดินทางค่อนข้างดีเดินทางไกลต่างประเทศเดินอะไรเงี้ยโอเคเลยระวังสุขภาพเกี่ยวกับ คนในครอบครัวระวังสุขภาพเกี่ยวกับ ตัวเองด้วยนะฮะดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวดูแลสุขภาพให้ดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าไปเที่ยวไปสังสรรค์เยอะก็มีเวลาจัดสรรให้พักผ่อนบ้างนะระวังปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถที่ต้องมาแก้ไขระวังรถเสียหรือว่าต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังแต่มันเป็นแบบเรื่องที่มันต้องทำอะนะ วิธีแก้ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับดาวพฤหัสหรือว่าไปเดินทางเดินทางไกลต่างประเทศเดินทางไกลไปเที่ยวไปอะไรสักพักหนึ่งบ้างเงี้ย มันก็จะแก้มรณะมรณะมันแปลว่าต่างประเทศท่องเที่ยวการเดินทางไกลการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมรณะมันก็แปลว่าความสูญเสียด้วยแล้วมันก็หมายถึงมรดกด้วยช่วงนี้ก็อาจจะได้รับมรดก ได้อะไรเข้ามาได้สิ่งดีๆเข้ามาคืออะไรที่มันเสียไปแล้วแล้วมันก็จะได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ปัญหามันไปอยู่ที่เรื่องบ้านเรื่องรถแล้วก็ตัวเองสุขภาพอ่ะการเงินก็มาจากเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อคือ introvert ไม่ได้เลยมันต้องออกไปเจอผู้คนอะไรเงี้ยออกไปเจอคนออกไป พบปะสังสรรค์อะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภอ่ะ มีโชคลาภจากดาวศุกร์จากเลขหกจากอะไรเงี้ย ค่อนข้างค่อนข้างที่จะดีการงานก็ค่อนข้างที่จะดีถึงเจ็ดธันวาเลยดีไปยาวๆเพราะการงานเข้าไปอยู่เป็นโชคลาภคู่ครองมีโชคจากคู่ครองด้วยคู่ครองก็จะนำโชคมาให้ นะขอให้เฮงปังๆดังๆรวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ